รู้สึก ดีใจที่ทุกคนมาร่วม งานผมนะครับ ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็วันนี้ก็ กล้าไหม กล้า กล้า มานี่หน่อย มานี่หน่อย เร็วๆ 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 มานี่ มานี่
ครับ ก็ขอเรียนเชิญอาสุพจน์แล้วก็ครอบครัวทั้งหมดนะครับ มากล่าวอะไรให้กับทางพี่น้องด้วยนะครับ
ยังไม่ได้พูดหรอก ครอบครัว แล้วก็ย่างเหรอ ย่างไปไหนอะ อ๋อ ก็คือ ตรงเนี้ย งานเมื่อวานเนี่ย งานเนี้ยก็คือ ผมเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะต้อนรับ แต่ว่าคนที่เหนื่อยที่สุดก็คือ แม่บ้านผมนะครับ แล้วก็ลูกชายและลูกสะใภ้ แม่บ้านดูแลหลานอยู่นะ ก็ คืองานนี้ ถ้าไม่มี เมียที่แสนดี แล้วก็ลูกชายที่เก่ง แล้วก็ลูกสะใภ้ที่ แกร่ง ก็ไม่มีวันนี้นะ ไม่มีกับข้าวดีๆ ให้พวกท่าน แล้วก็ ต้องขอบคุณ ครอบครัวคนป่า โชว์หน่อย โชว์มือหน่อย เออ โชว์มือหน่อย เออ ครอบครัวคนป่าเนี่ย ที่มาช่วย แล้วก็หลายๆ คนนะ ที่มาช่วย หลานๆ หลายคนที่มาช่วยให้งานนี้ลุล่วงด้วยดีนะ ก็ขอขอบคุณมากๆ เลย แล้วก็ขอบคุณทุกคน ที่วันนี้รู้สึกว่าจะมาเยอะกว่าปกติเนาะ เยอะ เยอะกว่าปกติ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะ ที่ทุกคนมาร่วมนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้แล้วก็คือ เฮียหลัง แล้วก็ทีมงานที่มาช่วยนะครับ ช่วยอุดหนุน ไม่ว่าด้วย ทรัพย์สินหรือว่า ด้วยเงินทองนะ ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากเลย แล้วก็ขอให้ อันนี้คือลูกสะใภ้นะครับ
อ๋อ ลูกสะใภ้คนนี้กะ
ปกย เนี่ย เออ
ก็คนเลี้ยว คนเลี้ยวตั๋วแลบๆ ไม่ใช่กะ
<laughs> ลูกชายผมเขาเลี้ยงดี
อ๋อ
เนาะ ไหนลองพูดภาษาปกยดูสิ
ไม่ใช่เบอร์
อันนี้จุ๊ย อันนี้เป็นเพื่อน
ครับ
เพื่อนสมัยเรียนนั่นแหละ แต่ทีนี้เขาเป็นนักร้องนะ ไม่ใช่ร้องเรียนนะ ร้องเพลง
ร้องเพลงเนาะ
จริงๆนะ อยากให้เขามาร้องเพลงสักเพลงนะ เพลงคาราโอเกะมีนะเนี่ย เดี๋ยวให้เขาร้องเพลงสักเพลงหนึ่งนะ ก็อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณท่านเฮียหลังเนาะ ที่มาช่วยอุดหนุนหลายๆ อย่างเลย ไม่ว่าด้วยเงินทองด้วยทรัพย์สินนะ ก็เที่ยวหน้าก็อย่าลืมนะ สิงโตนะ โอเค ขอบคุณมากครับ
เจ้า เจ้า เจ้า